สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูน้ำหมอกในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูก็มีคลิปเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการเขียน แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบมาให้พวกเราดูนะคะ เพื่อลดความตึงเครียด ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรายังคงอยู่กับจอยและปุ๊กครับ ครั้งที่แล้วน้องๆ คงเข้าใจเรื่องการอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบแล้ว ครั้งนี้ปุ๊กและจอยจะพาน้องๆ ไปฝึกเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบกันครับ อย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปพบกับจอยและปุ๊กกันเลยครับ
ปุ๊กจ๊ะก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึงการนำเสนอข้อมูลของสิ่งเดียวกันตั้งแต่2ชุดขึ้นไปโดยใช้แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ เราก็เข้าใจเรื่องการอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบแล้ว แต่เรายังสงสัยว่าเราจะเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบได้ไหมจ๊ะ ถ้าได้จะใช้วิธีการหรือหลักการอย่างไร เราสามารถหาข้อมูลของสิ่งเดียวกันตั้งแต่2ข้อมูลขึ้นไป มาเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบได้แน่นอนจ้า แต่ก่อนที่เราจะเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนั้นเรามาทบทวนเกี่ยวกับแผนภูมิแท่งและแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบกันก่อนนะจ๊ะ แผนภูมิแท่งเป็นการใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงจำนวนหรือปริมาณของสิ่งต่างๆโดยใช้ความยาวหรือความสูงของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปแสดงจำนวนแต่ละรายการ โดยรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกรูปต้องมีความกว้างเท่ากันและเริ่มต้นจากระดับเดียวกันจ้า ในการอ่านแผนภูมิแท่งนั้นเราจะดูความสูงหรือความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยเทียบกับเส้นแสดงจำนวนในแนวตั้งหรือแนวนอน แต่ถ้าแผนภูมิแท่งใดมีตัวเลขแสดงจำนวนไว้ที่ปลายรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเราก็สามารถอ่านจำนวนตัวเลขนี้ได้เลย ในกรณีที่ข้อมูลมีค่ามากหรือค่าใกล้เคียงกันเราสามารถย่นระยะบนแกนแสดงจำนวนของแผนภูมิแท่งได้ ต่อไปเราลองมาดูตัวอย่างแผนภูมิเปรียบเทียบกันจ้า แผนภูมิเปรียบเทียบนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลปริมาณน้ำฝนที่สถานีอุตุนิยมวิทยาท่าเรือคลองเตยและสถานีอุตุนิยมวิทยาสนามบินดอนเมืองตั้งแต่พุทธศักราช 2551 ถึง 2554 จ้า และจากแผนภูมิเปรียบเทียบที่แสดงปริมาณน้ำฝนที่สถานีอุตุนิยมวิทยาท่าเรือคลองเตยและสถานีอุตุนิยมวิทยาสนามบินดอนเมืองตั้งแต่พุทธศักราช 2551 ถึง 2554 พบว่าสถานีอุตุนิยมวิทยาท่าเรือคลองเตย วัดปริมาณน้ำฝนรวมได้มากที่สุดในปีพุทธศักราช 2554 และน้อยที่สุดในปีพุทธศักราช 2551 สถานีอุตุนิยมวิทยาสนามบินดอนเมือง วัดปริมาณน้ำฝนรวมได้มากที่สุดในปีพุทธศักราช 2552 และน้อยที่สุดในปีพุทธศักราช 2551 โดยสถานีอุตุนิยมวิทยาทั้งสองสถานีวัดปริมาณฝนรวมได้ใกล้เคียงกันที่สุดในปีพุทธศักราช 2552 จ้า เอาละทีนี้ทำความเข้าใจหลักการการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบกันจ้าการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเป็นการนำเสนอข้อมูลโดยใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงการเปรียบเทียบจำนวนหรือปริมาณสิ่งต่างๆของข้อมูลตั้งแต่2ชุดขึ้นไปโดยมีหลักการดังนี้ เขียนชื่อแผนภูมิกำกับไว้ข้างบนเพื่อแสดงว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลใด เขียนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ใช้แสดงจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลโดยแต่ละรายการต้องมีความกว้างเท่ากันและต้องเริ่มเขียนจากระดับเดียวกันถ้าเขียนในแนวตั้งให้เริ่มจากด้านล่างขึ้นด้านบนและถ้าเขียนในแนวนอนให้เริ่มจากด้านซ้ายไปด้านขวาจ้ะ ต่อไปความสูงหรือความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปจะแสดงจำนวนหรือปริมาณของแต่ละรายการ ระบายสีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือใช้สัญลักษณ์แสดงให้เห็นความแตกต่างของแต่ละชุดข้อมูล โดยข้อมูลชุดเดียวกันให้ใช้สีหรือสัญลักษณ์อย่างเดียวกันพร้อมทั้งเขียนรูปและคำอธิบายไว้ ถ้าข้อมูลแต่ละรายการมีจำนวนหรือปริมาณมากหรือใกล้เคียงกันควรย่นระยะบนแกนที่แสดงจำนวนนะจ๊ะ สุดท้ายเขียนตัวเลขกำกับไว้ที่ส่วนปลายสุดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเพื่อให้อ่านตัวเลขได้ถูกต้องจ้า เราลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่าจ้าจากตารางต่อไปนี้แสดงข้อมูลจำนวนประชากรไทยในปีพุทธศักราช 2554 โดยจำแนกตามเพศจ้า เราสามารถนำข้อมูลจากตารางข้างต้นมาเขียนเป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบโดยอาศัยหลักการดังนี้ ข้อ 1 เขียนชื่อแผนภูมิกำกับไว้ข้างบนโดยให้ชื่อแผนภูมิคือจำนวนประชากรไทยจำแนกตามเพศในปีพุทธศักราช 2554 ข้อ 2 เขียนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ใช้แสดงจำนวนประชากรไทย โดยต้องมีความยาวเท่ากัน และต้องเริ่มเขียนจากระดับเดียวกัน คือเริ่มจากด้านล่างขึ้นด้านบน โดยความสูงหรือความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูป จะแสดงจำนวนหรือปริมาณของแต่ละรายการ มีดังนี้ ประชากรชายในภาคเหนือมีจำนวน 5,807,672 คน ประชากรชายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจำนวน 10,768,746 คน ประชากรชายในภาคกลางมีจำนวน 7,831,061 คน ประชากรชายในภาคใต้มีจำนวน 4,428,715 คน ประชากรหญิงในภาคเหนือมีจำนวน 5,975,639 คน ประชากรหญิงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจำนวน 10,817,137 คน ประชากรหญิงในภาคกลางมีจำนวน 8,229,080 คน และประชากรหญิงในภาคใต้มีจำนวน 4,543,140 คน ข้อ 3 ระบายสีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเพื่อให้เห็นความแตกต่างของแต่ละชุดข้อมูล โดยประชากรชายระบายสีน้ำเงิน และประชากรหญิงระบายสีแดง เขียนกำกับไว้ด้านขวาของแผนภูมิ ข้อ 4 เขียนตัวเลขกำกับไว้ที่ส่วนปลายสุดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพื่อให้อ่านตัวเลขได้ถูกต้อง ข้อ 5 ขั้นตอนสุดท้าย ระบุแหล่งที่มาของข้อมูล ทีนี้เราก็จะได้แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบที่แสดงจำนวนประชากรไทยในปี 2554 โดยจำแนกตามเพศแล้วจ้า เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยดีกว่าจ้า ข้อมูลแสดงจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติจากทวีปยุโรป อเมริกา และแอฟริกา ที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย พุทธศักราช 2547 และ 2550 เราสามารถเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบได้ดังนี้ 1. เขียนชื่อแผนภูมิกำกับไว้ โดยให้ชื่อแผนภูมิคือจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ จากทวีปยุโรป อเมริกา และแอฟริกา ที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย พุทธศักราช 2547 และ 2550 2. เขียนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ใช้แสดงจำนวนประชากรไทย โดยต้องมีความกว้างเท่ากัน และต้องเริ่มเขียนจากระดับเดียวกัน คือเริ่มจากด้านล่างขึ้นด้านบน โดยความสูงหรือความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูป จะแสดงจำนวนหรือปริมาณของแต่ละรายการได้ดังนี้ ในปีพุทธศักราช 2547 มีนักท่องเที่ยวจากทวีปยุโรปจำนวน 1,233 คน ทวีปอเมริกามีจำนวน 823,957 คน ทวีปแอฟริกามีจำนวน 91,505 คน และในปีพุทธศักราช 2520 มีนักท่องเที่ยวจากทวีปยุโรปจำนวน 3,905,271 คน ทวีปอเมริกามีจำนวน 920,366 คน และทวีปแอฟริกามีจำนวน 116,677 คน 3. ระบายสีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพื่อให้เห็นความแตกต่างของแต่ละชุดข้อมูล โดยปี 2547 ระบายสีน้ำเงิน และปี 2550 ระบายสีแดง เขียนกำกับไว้ด้านขวาของแผนภูมิ 4. เขียนตัวเลขกำกับไว้ที่ส่วนปลายสุดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพื่อให้อ่านตัวเลขได้ถูกต้อง 5. ขั้นตอนสุดท้าย ระบุแหล่งที่มาของข้อมูล พักให้เพื่อนๆ ไปทำกิจกรรมเรื่องแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบดีกว่านะจ๊ะ แล้วเราค่อยกลับมาสรุปกันจ้า
จากข้อมูลต่อไปนี้จงสร้างเป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ ตารางแสดงข้อมูลจำนวนของนักเรียนที่ขาดเรียนจำแนกตามระดับชั้น
เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ กิจกรรมที่เพื่อนๆได้ทำช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้นใช่ไหมคะ อย่างไรก็ตาม เรามาสรุปกันอีกทีค่ะ การเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ เป็นการนำเสนอข้อมูล โดยใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก แสดงการเปรียบเทียบจำนวนหรือปริมาณสิ่งต่างๆ ของข้อมูลตั้งแต่2ชุดขึ้นไป มีหลักการดังนี้ 1. เขียนชื่อแผนภูมิกำกับไว้ข้างบน เพื่อแสดงว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลใด 2. เขียนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ใช้แสดงจำนวนหรือปริมาณของข้อมูล โดยแต่ละรายการต้องมีความกว้างเท่ากัน และต้องเริ่มเขียนจากระดับเดียวกัน ถ้าเขียนในแนวตั้งให้เริ่มจากด้านล่างขึ้นด้านบน และถ้าเขียนในแนวนอนให้เริ่มจากด้านซ้ายไปด้านขวาจ้า 3. ความสูงหรือความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูป จะแสดงจำนวนหรือปริมาณของแต่ละรายการ 4. ระบายสีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือใช้สัญลักษณ์ แสดงให้เห็นความแตกต่างของแต่ละชุดข้อมูล โดยข้อมูลชุดเดียวกันให้ใช้สีหรือสัญลักษณ์อย่างเดียวกัน พร้อมทั้งเขียนรูปและคำอธิบายไว้ 5. ถ้าข้อมูลแต่ละรายการมีจำนวนหรือปริมาณมาก หรือใกล้เคียงกัน ควรย่นระยะบนแกนที่แสดงจำนวนนะจ๊ะ 6. เขียนตัวเลขกำกับไว้ที่ส่วนปลายสุดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพื่อให้อ่านตัวเลขได้ถูกต้องจ้า ถ้าเป็นข้อมูลจริง เราต้องไม่ลืมที่จะระบุแหล่งที่มาด้วยนะจ๊ะ ถึงเวลาทดสอบความเข้าใจของเพื่อนๆแล้วค่ะ ดังนั้นเราไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันนะคะ ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
จากตารางข้อมูลต่อไปนี้ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องครับ ข้อ 1 จากข้อมูลต่อไปนี้จงสร้างเป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ ตารางแสดงข้อมูลของจำนวนผักที่ขายได้ในเดือนมีนาคมและเดือนเมษายน
เป็นอย่างไรบ้างจอย เข้าใจแล้วใช่ไหม เราเข้าใจแล้วจ้า พวกเราหวังว่าเพื่อนๆก็คงเข้าใจเหมือนพวกเรานะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราสองคนลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราได้ดูคลิปกันไปแล้วคุณครูหวังว่านักเรียนนะคะจะสร้าง แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบได้ เราก็สามารถย้อนคลิปกลับไปดูใหม่หากไม่เข้าใจ หรือเปิดจากในหนังสือเปรียบเทียบดูนะคะ วิธีการสร้างแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ ถ้าหากจะระบายสีจะใช้แค่เลือกสีมาแค่2สีเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องสร้างเงื่อนไขขึ้นมาก่อนค่ะว่า สีแรกจะให้ เป็นเกี่ยวกับอะไรสีที่2จะให้เกี่ยวกับอะไรก็คือต้องสร้าง ช่องสี่เหลี่ยมด้านข้างนะคะ ซึ่งมีตัวอย่างในคลิปอยู่แล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ถ่ายรูปส่งให้คุณครูเหมือนเดิมสำหรับ ในชั่วโมงนี้ครูก็ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ